โรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลก้านเหลือง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายประดิษฐ์ เอี่ยมไทยสงฆ์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน วุฒิการศึกษา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา สอง นางสุธาสิน สุขสุวรรณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การประถมศึกษา เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สาม นางเดือนฉาย ยืนชน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี เอกภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สี่ นางสาวณัฐภัทร ปาโมก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ห้า นางสาวจันทนา มหาภูวตานนท์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก หก นางสุมิตา ชอบมี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัย ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม เจ็ด นายประเทือง หงแก้ว ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี คอมพิวเตอร์ศึกษา ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม แปด นางสาวเพ็ญนภา นาคินชาติ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ วุฒิการศึกษา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง เก้า นางสาวณัฐวรา หงสุข ตำแหน่งครู คศหนึ่ง วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี สถิติประยุกต์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สิบ นางสาวชมพูนุช กุศสำโรง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี ศิลปศึกษา ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง สิบเอ็ด นายอนนท์เพชรสุข ตำแหน่งครูธุรการ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีรัฐศาสตร์ สิบสอง นายธวัชชัยฉิมกูล ตำแหน่ง นักการภารโรง วุฒิการศึกษา ปวส ช่างยนต์
ขอยึดถือคุณธรรมประจำใจ
ผลงานของโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ย สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา
พร่ำสอนหนูเป็นแนวทางอย่างตั้งใจ
ผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน ได้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน หก รายการ ประกอบด้วยการประกวดภาพยนตร์สั้นระดับป หนึ่ง ถึงป หก การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ป หนึ่ง ถึงป สาม การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษาป หนึ่ง ถึงป หก การแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็กป สี่ ถึงป หก การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ป สี่ ถึงป หก โรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน ได้รับประกันคุณภาพภายนอก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา